Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรามาดูดวงชะตาคนที่เกิดในวันเสาร์ประจำช่วงเดือนกรกฎาคมกันนะคะ ชาววันเสาร์ดวงชะตาก็ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นเนาะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอยากให้ชาววันเสาร์ทุกท่านนั้นนะคะ ได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ ชาววันเสาร์นะคะ ประจำช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าหลายๆท่านนะคะจะได้ข่าวดีมาตั้งแต่ต้นเดือนเลย ใครนะที่กำลังรอคอยเรื่องของงานใหม่ รอคอยความโชคดีหรือรอคอยข่าวดีจากทางไกลไปสมัครไปสัมภาษณ์งาน หรือไปสอบแล้วรอที่จะถูกเรียกเข้าไปบรรจุนะคะ หรือว่ารองานที่จะถูก confirm นะ ตอบตกลงจากลูกค้ารออะไรก็ตามเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ต้นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ คุณจะได้รับฟังข่าวดีเกิดความสำเร็จสมหวังเนาะ มันมีเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีคนชื่นชม มีคนรู้สึกภูมิใจในตัวคุณนะคะ ใครกำลังรอคอยเรื่องของการบรรจุงาน การสอบเข้าราชการ หรือว่าการที่เราเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปสัมภาษณ์ เข้าไปสมัครงานในบริษัทต่างชาติที่มันมีคู่แข่งสูง ก็จะมีโอกาสที่เราจะได้งานตรงนี้มานะคะ ความสำเร็จนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณเองเนี่ยรู้สึกโล่งใจเลยแหละ มีความสบายใจแล้วก็จะรายล้อมไปกับคนที่เขาภูมิใจในตัวคุณ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยก็มีทั้งคนที่ภูมิใจและก็มีคนที่เขาอาจจะไม่ได้อคติอะไร แต่ว่าก็มีความรู้สึกไม่พอใจ มีความรู้สึกตั้งคำถามในตัวคุณเกิดขึ้นเนาะ ใครนะที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายบนโลกออนไลน์ หรืออาจจะโพสต์นะคะ โลกออนไลน์เป็นปกติทั่วไปของคุณเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีคนที่เขาเนี่ยรู้สึกว่าชอบในไลฟ์สไตล์ของคุณนะ ภูมิใจในตัวคุณยินดีกับคุณไปด้วย แต่ในขณะเดียวกันบางคนนะคะ ก็อาจจะมีการประชดประชันหรือว่าจากเดิมที่เคยกดไลค์กดถูกใจเรามาตลอด พอเห็นวันที่เราประสบความสำเร็จ ก็อาจจะไม่ได้ใส่ใจไม่ได้มาส่องไม่ได้มาดูมันก็เป็นพิรุธที่บางทีเนี่ยเรื่องเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับผู้คนประจำช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ จะทำให้คุณรู้สึกน้อยใจง่ายมากๆนะ ทั้งๆที่คุณก็มีคนชื่นชม มีคนสนับสนุน แต่บางคนที่เราอาจจะคาดหวังนะคะ หรือในขณะเดียวกันคนรักครอบครัวเราคาดหวังว่าอยากให้ คนใกล้ตัวของคุณเนี่ยภูมิใจในตัวคุณ แต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกปากไม่ตรงกับใจหรือมองผ่านไปอะไรแบบนี้มันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความคิดน้อยใจได้ง่ายเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นความรู้สึกที่อ่อนไหวง่ายมากๆเนาะ พอทุกอย่างมันเริ่มลงตัวเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตลอดทั้งเดือนกรกฎาคม คุณจะเริ่มคิดและเริ่มวางแผนนะคะว่าอยากจะทำอะไรต่อไปนะ อยากจะขยับขยายกิจการ อยากจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง ปรับตัว ปรับภาพลักษณ์ คือมันมีความคิดเนาะ ด้วยความเป็นไพ่7ถ้วยเนี่ย มันก็จะมีความคิดที่ค่อนข้างฟุ้งซ่านนิดนึง หรือบางคนนะคะ เราอาจจะ อยู่บนโลกออนไลน์แล้วเราเห็น ถึงไลฟ์โค้ชเห็นถึงความสำเร็จของคนอื่นๆ เราก็กลับมาคิดกลับมาทบทวนตัวเองว่าเราจะทำอย่างไรดี ที่จะให้ประสบความสำเร็จเหมือนกับคนที่เขาสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในหัวคุณมันก็จะแตกแขนงออกไปนะคะ ในหลายๆเรื่องเลยว่าอยากจะทำอะไรบ้าง บางคนเนี่ยเริ่มมีคิดอยากจะลงทุนในการสร้างธุรกิจอะไรใหม่ๆ อยากต่อยอด อยากเปลี่ยนทัศนคติตัวเอง อยากดูแลตัวเอง อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากกลับมารักตัวเอง คือมันมีช้อย มันมีทางเลือกที่คุณเนี่ยอยากจะทำหลายอย่างในหัวมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดี แต่มันบ่งบอกว่าประจำช่วงเดือนกรกฎาคมต้นเดือนเนี่ย คุณจะไม่ค่อยมีสมาธินะ ชาววันเสาร์ไม่ค่อยมีสมาธิอยู่กับตัวเอง ใจเริ่มร้อนและเริ่มอยากทำนู่นทำนี่และบางท่านเนี่ยก็อาจจะตัดสินใจทำแบบที่เราไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลมาก่อน บางท่านเนี่ยเห็นว่าลงทุนมันก็ไม่ได้เยอะนะคะ บวกกับด้วยความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงาน ความโชคดีต่างๆที่คุณมีเนี่ยมันอยู่ในจุดที่เราไม่ได้ลำบาก แล้วคุณเองก็ยังรู้สึกว่าคุณยังมีโอกาสในการหารายได้หลักได้ ก็เลยทำให้ในช่วงนี้แหละ มันจะเป็นช่วงที่คุณนะคะ อยากจะไปหาอะไรทำเพิ่ม มองหาลู่ทางใหม่ๆให้ตัวเอง นะคะ ก็จะมีการตัดสินใจไปลงทุนทำแบบที่เราเนี่ยไม่ได้รอบคอบ ไม่ได้ศึกษามาดี ไม่ได้ศึกษาต้นทุน ไม่ได้ศึกษา เขาเรียกว่าการตลาดให้มันดีพอ คือเรามีใจ เรามีทุน เรามีไฟ เราก็ทำเลยทันทีเนี่ยแหละ มันจะเป็นจุดที่ทำให้คุณนะคะ อาจจะมีปัญหาได้ภายในช่วงครึ่งเดือนหลังนะ ชาววันเสาร์ต้องระวังดีๆนะคะ หรือใครที่ทำกิจการส่วนตัวนะ ทำงานเกี่ยวกับงานกิจการส่วนตัวงานรับเหมางานอะไรก็ตามเนี่ย ที่เรารู้สึกว่าเราสามารถสร้างรายได้ได้ทุกวัน แล้วมันมีความคิดว่าเราอยากจะทำให้มันเยอะขึ้นเพื่อที่ว่าเราจะได้รายได้ที่มันมาจากหลายช่องทาง นะคะ บางทีเนี่ยการที่คุณอาจจะประเมิน รวดเร็วเกินไป และ ลืมประเมินศักยภาพความสามารถเวลาของตัวเองบางท่านเนี่ยอยากทำงานประจำอยู่แล้ว แล้วก็อยากทำหาอะไรทำเพิ่มด้วยคือเราไม่มีเวลา และเราอาจจะไปเจอหุ้นส่วนเจอลูกน้องที่เขาไม่ได้มีทัศนคติหรือเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกัน บางทีการบอกการสอนการอธิบายมันก็เป็นเรื่องที่ยาก มันก็จะยิ่งทำให้งานนะคะ ผลลัพธ์ที่เราคาดหวังเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจ เพราะฉะนั้นใครจะลงทุนทำอะไรช่วงนี้นะ ชาววันเสาร์กรกฎาคม ต้องคิดให้รอบคอบก่อนนะคะ คุณจะมีความใจร้อนมากๆเนาะ ยังไงก็ต้องใจเย็นๆด้วยนะ หลายท่านมีพลังงานของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ชาววันเสาร์ การเปลี่ยนแปลง การโยกย้ายที่อยู่อาศัย เพราะว่าเรื่องของหน้าที่การงานเปลี่ยนเราก็ต้องไปหาที่อยู่ใหม่ หรือหลายท่านเนี่ยอาจจะต้องได้เดินทางไปทำงานที่ต่างถิ่นต่างแดน ได้งานอยู่ต่างประเทศก็เลยจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปทำงานต่างประเทศ คือมันจะมีพลังงานของการปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมใหม่ๆ เราต้องไปเรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอผู้คนใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณเองเนี่ยบางทีเราด้วยความใจร้อนเนาะ อาจจะไม่ได้หงุดหงิดไม่ได้ไปโวยวาย แต่คือใจร้อนบางทีศึกษาคนไม่ถ่องแท้ ไว้ใจคนง่ายเกินไป บางทีอาจจะดึงคนที่เขาไม่จริงใจเข้ามาในชีวิตก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะดูใจใครศึกษาใครเนี่ยก็ค่อยๆรู้จักกันไปเรื่อยๆเนาะ อย่าเพิ่งไปเปิดเผยตัวตน อย่าเพิ่งไปเปิดเผย สิ่งที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวให้ใครรู้นะคะ เดี๋ยวมันจะส่งผลกระทบที่ไม่ดีกลับมาสู่ตัวเราได้นะ เรื่องของความรักเนี่ยช่วงต้นเดือนนะคะ ใครที่โสดสนิทมากๆเลย มันก็เป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะเริ่มมีคนสนใจเนาะ หลายท่านจะได้พบเจอกับความรักที่มาจากทางไกล พบเจอกันผ่านทางโลกออนไลน์ แอปพลิเคชันเดทหาคู่ หรือว่าหลายท่านอาจจะคุยกับคนที่ไปทำงานต่างประเทศ หรือว่าคุยกับชาวต่างชาติ คนละวัฒนธรรมกันเลยนะคะ มันยังเป็นการพูดคุยกันแบบที่เราไม่รู้ตัวตนของกัน แต่การพูดคุยนี้เนี่ย มันจะทำให้คุณมีความสุขเนาะ ทำให้คุณรู้สึกว่าหัวใจคุณพองโตน่ะ คุณมีความสบายใจ คุณรู้สึกว่ามีใครสักคนที่อยู่เคียงข้างคุณ มีเพื่อนคุยเนาะ เรียกง่ายๆว่า มันเป็นช่วงของการจีบของการคุยนะคะ ก็จะมีช่วงที่บางทีเราเผลอใจคิดเร็วไปหน่อย ว่าตกหลุมรักเขาเร็วไปหน่อย มันก็จะทำให้ช่วงต้นเดือนเนี่ย ตกหลุมรักไวแล้วเราเองก็น้อยใจเองคิดไปเองนะคะงอนเองเกิดขึ้นงอนเองเราก็ต้องหายเองด้วยนะชาววันเสาร์พอมาในช่วงประมาณกลางเดือนไปแล้วเนี่ยคุณจะเริ่มปรับตัวได้ในความสัมพันธ์และ รู้จักกันมากขึ้นนะใครโสดอยู่ก็คือเหมือนกับมันเป็นช่วงที่เรารู้มากขึ้นนะว่าเราจะต้องวางตัวแบบไหนมีลำดับในความรู้สึกที่เราควรจะมอบให้แก่เขาก็คือค่อยๆรู้จักกันไปทีละนิดทีละนิดอะไรประมาณนั้นนะคะช่วงปลายเดือนเนี่ยบางทีเรื่องหน้าที่การงานเนาะความน้อยใจความงอนอะไรแบบเนี้ยก็จะมีช่วงที่มันขาดตอนไปบ้างไม่ได้คุยกันไปบ้างนะคะหายกันไปบ้างก็ต้องค่อยๆปรับความเข้าใจกันเนาะใครที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยช่วงต้นเดือนนะคะก็อาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจได้เนาะคนรักอยากที่จะพาคุณไปเปิดตัวกับครอบครัวต้องการพูดคุยในเรื่องของการแต่งงานการใช้ชีวิตคู่และนะคะอาจจะมีของฝากของมีค่าจากคนรักนะคะเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่ามีคนมาเปย์คุณน่ะชาววันเสาร์มีคนเปย์มีคนมอบสิ่งดีๆให้แก่คุณนะคะมันก็ทำให้คุณเองเนี่ยรู้สึกมีความสุข น้อยใจบ้างเป็นบางเวลาตามประสาคนรักแต่สุดท้ายก็ได้สารภาพความรู้สึกคือได้เปิดใจคุยกันเลย งอนเช้าตกเย็นมาก็ดีกันคือมันเป็นบรรยากาศที่ไม่บานปลายเป็นความสัมพันธ์ที่พอที่จะทำให้คุณเนี่ยก็รู้สึกโอเคในระดับหนึ่งนะคะตกมาปลายเดือนเนาะตั้งแต่กลางเดือนมาเนี่ยเราเริ่มปรับตัวกันได้แล้ว เริ่มโอเคแล้วนะคะแล้วก็จะเริ่มเข้าใจกันเริ่มมีเวลาให้กันใครอยู่ไกลกันก็จะได้นัดมาเจอกันนะคะได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันหาเวลาให้กันมากขึ้นบางทีทำงานเยอะก็อาจจะออก OT มาหรือว่าให้คนอื่นทำแทนแล้วก็มาใช้เวลาดีๆร่วมกันเป็นความรักนะคะช่วงสัปดาห์ที่3เนี่ยเป็นบรรยากาศที่โรแมนติกมากๆมันทำให้คุณเองก็สบายใจขึ้นพอตกมาปลายเดือนเนี่ยทะเลาะกันอีกแล้วนะชาววันเสาร์โกรธกันงอนกันนะคะต่างคนก็ต่างไม่ยอมกันเถียงกันนะคะ แบบเขาเรียกว่าไม่มีใครยอมใครเนาะและเราเองก็จะมีความรู้สึกอึดอัดใจและ มืดแปดด้านและจะเอาอย่างไรต่อไปกับความรักดีเกิดความรู้สึกอยากจะเลิกมองไปทางไหนก็มีแต่ปัญหาเดิมๆซ้ำๆแล้วก็รู้สึกเบื่อ ช่วงสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยคุณจะไม่คุยกับแฟนเลยนะคะ 7-8 วันก็คือเงียบไม่คุยใครอยู่ด้วยกันก็คือไม่คุยนะคะงอนกันเป็นแบบ งอนกันเขาเรียกว่างอนกันแบบจริงจังแหละงอนกันเหมือนจะเลิกกันเลยแบบนั้นนะชาววันเสาร์ยังไงก็ต้องระวังความสัมพันธ์ที่มันอาจจะเป็นปัญหาบานปลายไปสู่อนาคตได้นะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้หากชอบนะคะในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าติดตามมาไว้นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ